สวัสดีจ้า วันนี้มาลงวิดีโอที่ดองไว้ข้ามปี
เด็กๆพร้อมไหมคะ พร้อมไหมเนี่ย พร้อมไหมเนี่ย
ไปหาเพื่อนๆทำ activity รวมเหล่า cocker เอยใด นี่วุ่นวายมาก แล้วก็มีกิจกรรมนะจ๊ะ แข่งกินไว เป็นไง ลาเต้ในโชว์ skill ได้ดีมาก เพราะ ว่าอะไร เพื่อของฟรี เพื่อของฟรีแล้วไงต่อ แล้วได้อะไรปะ ก็คือได้นะ บอกเลยว่าลาเต้ได้
แล้วมาแล้ว
แชมป์รอบแรก รอบแรกนะ รอบแรก นี่ ส่วนไอ้เจ้าตัวนี้ไม่เอาอะไรทั้งนั้นมากินแบบช้าๆ เอื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ไม่สนใจใครแต่กินหมดแต่แบบที่โหล่เลย
หมดแล้ว
ไม่สนโลก และนี่นะจ๊ะ ได้รางวัล top three ได้ของรางวัล ยังไงก็แล้วแต่สปอนเซอร์เข้าหน่อยค่ะ อยากได้งาน อยากมีงาน ลาเต้อยากมีงาน ชาบงอยากมีงาน พร้อมจ้ะ